เรามาต่อกันที่ข้อ 7 นะครับเขาบอกว่าข้อใดเรียงลำดับจากมากไปน้อยได้ถูกต้องนะครับ มากไปน้อยนะครับได้ถูกต้อง ผมเขียนไว้ก่อนนะครับกันลืม มาก ไป น้อย โอเคเรามาเช็คกันที่ ข้อไหนดีครับ มาเช็คกันที่กอไก่เลยนะครับ ผมจะทำอย่างนี้นะครับเวลาเช็คนะครับ คูณมาได้14คูณมาได้8 14มากกว่า8ถูกต้อง นะครับแสดงว่า ตรงนี้7ส่วน8มากกว่า1ส่วน2เรียบร้อยนะครับ ทีนี้1ส่วน2กับ1ส่วน4เราก็เหมือนกับว่า เราเอา2ตัวนี้คู่นี้มาเช็คนะครับทีนี้คู่นี้มาเช็ค คู่นี้มาเช็คดูนะครับว่ามันเป็นยังไง ผมก็คูณทะแยงขึ้นไปครับตรงนี้ได้4ตรงนี้ได้2โอเค4เป็นไงครับ4ต้องมากกว่า2แสดงว่า ตรงนี้ก็ เป็นอย่างนี้ และโจทย์ก็ต้องการอะไรครับมากไปน้อยเห็นไหมครับ7ส่วน8มากกว่า1ส่วน2มากกว่า1ส่วน4แสดงว่าช้อย กอไก่เป็นช้อยที่ถูกต้อง เดี๋ยวผมตรวจสอบขอไข่ให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ อันนี้คูณมาได้เท่าไหร่ครับ ได้6คูณมาได้เท่าไหร่ครับได้10 6เนี่ยมันน้อยกว่า10แสดงว่า มันไม่ถูกแล้ว นะครับเพราะโจทย์ต้องการจากมากไปน้อยอันนี้ตัวแรกก็น้อยแล้วแสดงว่าขอไข่ไม่ถูกนะครับส่วนข้ออื่นผมไม่ขอเช็คนะครับจะได้ประหยัดเวลา ข้อ7ผ่านไปนะครับ ทีนี้ข้อ8นะครับข้อ8เขาบอกว่า132ส่วน180มีค่าเท่ากับเศษส่วนข้อใด นะครับเราก็ต้องมาดูก่อนว่า132เนี่ย มันเกิดจากอะไรคูณอะไร11 12 11คูณ12เท่ากับ132นี่ต้องแม่นนะครับ ทีนี้180เนี่ย มันเกิดจากอะไร เอางี้ผมเอา180ตั้ง หารด้วย12ทำไมถึงเอา12เพราะว่าผมคิดว่า ผมนะอนุมานว่า11นี่หาร180ไม่ลงตัวหรอกแต่12เนี่ย มันเป็นจำนวนคู่โอกาสที่มันจะหารลงตัวค่อนข้างสูงโอเค12 1เป็น12ครับ เหลือ60 12 5ลงตัวจริงๆนะครับก็จะเป็น12คูณด้วย15เท่ากับ180นั่นเองนะครับตรงนี้เราต้องคูณเศษเขาเรียกว่าอะไรนะบวกลบคูณหารต้องคล่องนะครับโอเค ทีนี้เราก็มาตัดตัวเลขกัน12ตัด12ครับคำตอบเหลือเท่าไหร่ครับ 11 ส่วน 15 ได้ 11 ส่วน 15 นะครับ ประเด็นคือไม่มีคำตอบ ไม่มียังไงอ่ะอันไหนที่พอจะเป็น 11 ได้ นี่เห็นไหมครับเห็นไหมครับ มันคือ 11 คูณ 2 ส่วนด้วย 15 คูณ 2 2 ตัด 2 ครับมันคือ 11 ส่วน 5 ดังนั้นข้อที่ถูกต้องในข้อนี้ก็คือข้อขอไข่นั่นเอง โจทย์ข้อนี้ถือว่าดีมากเลยนะครับ ก็คือตัดเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วในช้อยไม่มีนะครับอันนี้ก็ต้อง ระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะครับในส่วนของข้อ 8 นะครับ โอเค มาที่ข้อ 9 นะครับข้อ 9 ข้อ 9 เขาบอกว่า ข้อใดนะครับข้อ 9 บอกว่าข้อใด เรียงลำดับจากน้อยไปมากไม่ถูกต้อง เอาน้อยไปมากนะ น้อยไปมากผมขอเช็คตรงนี้ก่อนนะครับ6 8 48 1คูณ16ได้6 16กับ48คู่แรกถูกต้องนะครับคู่แรกถูกต้องนะครับ คู่ที่2 2 6 12อันนี้16คู่นี้ถูกต้องนะครับคู่นี้ถูกต้องคู่สุดท้ายครับ2 4 1เป็น4 2 3เป็น6โอเคถูกต้องแสดงว่ากอไก่เรียงจากมากจากน้อยไปมากถูกต้อง แต่โจทย์ไม่ได้ต้องการ แสดงว่าข้อกอไก่ยังไม่ใช่คำตอบของเรา โอเคมาที่ ขอไข่ครับ6 2 12 16คูณ1ได้16โอเคจากน้อยไปมากถูกต้อง4 1เป็น4 2 3เป็น6คู่นี้ก็ถูกต้อง8 3 24 28ถูกต้อง นะครับเรียงจากน้อยไปมากได้ถูกต้อง แต่ ยังไม่เป็นคำตอบที่เราต้องการ ทีนี้มาคอควายครับ9 4 36 6 5 30โจทย์ต้องการจากน้อยไปมากเห็นไหมครับ36มา30มันจากมากไปน้อยแล้วครับแสดงว่าโจทย์ในข้อนี้คำตอบที่เขาต้องการคือข้อ คอควาย ไม่ยากนะครับ สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ